สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับก็จะมาแนะนำระบบค้นหาข้อมูลนะครับด้วย Google Apps Script นะครับหรือว่าการค้นหาแบบเว็บแอปนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับการค้นหาข้อมูลนะครับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษานะครับว่าใครได้รับทุนแล้วใครยังไม่ได้รับทุนนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะแชร์นะครับ ลิงก์ Copy นะครับในกลุ่ม VIP นะครับ เมื่อท่านได้รับลิงก์แล้วนะครับท่านก็เปิดลิงก์ขึ้นมานะครับแล้วก็กดปุ่ม Enter ครับ จากนั้นไปที่ปุ่มทำสำเนานะครับคลิกไปที่ทำสำเนาครับ เมื่อทำการคลิกไปที่ทำสำเนานะครับระบบก็จะทำการสร้างชีตใหม่ขึ้นมาแบบนี้ให้ท่านเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลตัวอย่างนะครับท่านก็ค่อยไปประยุกต์เอานะครับในรูปแบบที่ท่านไปใช้งานก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วมาที่เมนูส่วนขยายได้เลยครับ มาที่ Google Apps Script นะครับคลิก Google Apps Script ครับ เมื่อเปิด Google Apps Script ขึ้นมานะครับให้ท่านนะครับมา Copy ID นะครับด้านบนนี้นะครับ ทำการ Copy ID ของ Google Sheet ครับ คลิกขวาคัดลอกครับ เสร็จแล้วนะครับมาบรรทัดที่นะครับมาบรรทัดที่9ครับ3x นี้นะครับ Ctrl V นะครับแทน 3x ลงไปนะครับแล้วก็ชื่อชีตครับ นะครับก็มา Copy ชื่อชีตนะครับ ใส่ลงไปนะครับในบรรทัดที่10แทน 3x เช่นเดียวกันนะครับแค่นี้เองนะครับกดปุ่มบันทึกครับ เมื่อกดปุ่มบันทึกเสร็จนะครับให้ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับการทำใช้งานได้รายการใหม่ครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่การทำให้ใช้งานได้ตรงนี้เลยคลิกเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับจะมีการขอสิทธิ์เข้าถึงนะครับ Google Sheet ของเรานะครับ แล้วก็คลิกให้สิทธิ์เข้าถึงครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาเลือกนะครับบัญชีอีเมลของเราคลิกครับ คลิกไปที่ขั้นสูงครับ ไปที่ระบบค้นหานักเรียนนะครับไม่ปลอดภัยนะครับ จากนั้นกดปุ่มอนุญาตครับ พอกดปุ่มอนุญาตเสร็จนะครับท่านก็จะได้ลิงก์นะครับเว็บแอปไปใช้งานนะครับในที่นี้ให้ทำการทดสอบก่อนนะครับไปที่เสร็จสิ้นครับ คลิกไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับแล้วก็คลิกการนำการทดสอบไปใช้งานครับ คลิกลิงก์ทดสอบครับ เสร็จแล้วนะครับมาลองดูตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมทำไว้ 3 ห้องนะครับอย่างเช่นม.1/1 นะครับ พอเราคลิกที่ม.1/1 ลงไปนะครับ ระบบก็ทำการค้นหานะครับ พบข้อมูลทั้งหมด 5 คนนะครับที่อยู่ในห้องม.1/1 นะครับ จากนั้นนะครับมันจะแสดงข้อมูลทั้งหมดทุกคนนะครับ มีทั้งรับทุนแล้วยังไม่ได้รับทุนอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการกรองเฉพาะนะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากแสดงทั้งหมดเป็นรับทุนแล้วกี่คนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาว่ารับทุนแล้วรับทุนแล้วนะครับ แล้วก็เงินทุนที่ได้รับคนละเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในห้องเดียวกันเนี่ยมีใครที่ยังไม่ได้รับทุนก็เลือกไปที่ยังไม่ได้รับทุนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีอยู่1คนอย่างเงี้ยยังไม่ได้รับทุนนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนไปที่ห้อง2นะครับ มันทับ2นะครับ ยังไม่ได้รับทุนมีอยู่2คนนะครับ รับทุนแล้วกี่คนห้อง2นะครับ ก็เลือกดูนะครับ ก็2คนรับทุนแล้วนะครับ หรือแสดงทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนก็โชว์ทั้งหมดเลยนะครับ หรือไปที่ห้อง3ครับ นะครับ ห้อง3ก็เช่นเดียวกันนะครับ อยากรู้ว่ายังไม่ได้รับทุนกี่คนก็เลือกยังไม่ได้รับทุนของห้อง3นะครับ ก็มี1คนอย่างนี้นะครับ ข้อมูลก็จะกรองมาจาก Google Sheet ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาไปประยุกต์นะครับในการค้นหาข้อมูลแล้วก็แสดงผลข้อมูลได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ